ครัวคุณต๋อย ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
ขอบพระคุณมากครับ
บ่ายๆแบบนี้นะครับ เรามาจดสูตรกันแล้วก็ถ้ามีเวลาเย็นนี้ทำไม่ทันก็วันต่อไปมาทำ
ครับผม
ครับ
เราจะมีความสุขต่อเมนูอาหารที่ถูกต้องตามหลักการในการใส่ทุกอย่างจากรายการเรา
ใช่ก็เป็นการรักษาไว้ด้วยนะฮะ
ครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับพอรุ่นหลังๆต่อจากเราเนี่ยเขาจะได้อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองเป็นแบบนี้นี่เอง
บางทีบางคนนั่งจดสูตรก็ได้หรือบางคนอยากจะได้รับความรู้สาระอะไรจากรายการเราก็ได้
ใช่ ครับ ครับ
ความบันเทิงก็มีแล้วแต่รายการเราเหมือนซุปเปอร์มาร์เก็ตอ่ะ
อ๋อ
คุณอยากจะช็อปอะไรใส่ตัวคุณก็เชิญ
ครับ
ถ้าจดไม่ทันก็ไปซื้อครัวคุณต๋อยมาอ่าน ถ้ายังอ่านแล้วยังไม่เข้าใจ ไม่รู้ทำไงก็แล้วแต่
ไรดู YouTube ดู YouTube
ก็ทำให้หมดแล้วนะ
คือจริงๆแล้วเราก็มีหลายช่องทางนะฮะที่จะให้ข้อมูลแล้วก็ให้ความรู้พร้อมกับสูตรอาหารดีกับท่านนะครับ
ครับ
ครับ
อย่างเรื่องของการตอบปัญหาด้วยเหมือนกัน
ครับ
การที่เราได้ส่งคนคนหนึ่งไปเรียนถึงเมืองนอกเมืองนา
ฮะ
ครับ
เพื่อให้ได้วิชาความรู้มา
ครับ
เพื่อให้เข้าใจทั้งปรัชญา
ก็ขอขอบคุณสำหรับ
ครับ
จิตวิทยา
ครับ
ประวัติศาสตร์
ครับ
ครับ
สังคมศาสตร์
ทำไมมันเรียนเยอะจังเลย
เดี๋ยวคุณอาครับประวัติศาสตร์กับสังคมศาสตร์เนี่ยอย่า
มันเกี่ยวกับการตอบปัญหาชีวิต
เกี่ยวสิเพราะว่าชีวิตของเขาเป็นครอบครัวเขาอาจจะมีประวัติศาสตร์
มี
อ๋
ยาวนานมา
พี่
อ
เราก็
นอกจากสังคมศาสตร์และประวัติศาสตร์แล้ว
ใช่
ผมยังเรียนเรื่องกายศาสตร์มาด้วย
ถูกต้องการกวนกายศาสตร์เราจะต้อง
ไม่ใช่เลย
เฮ้ย
โอ้ยตายเคิมกันหมดเลยเคิม
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ครับ
ครับ
ดูการตอบท่านจะรู้ว่ามันมีภูมิรู้ขนาดไหน
ครับ
สวัสดีค่ะ
เด็กของผมเองครับ
สวัสดีครับยัง
โอ้โห
เอายัง
ทำไมยก
แค่สวัสดีค่ะอย่าเพิ่งไปดันอะไรมาก
ทำไมยอกันจังเลย
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
ดิฉันเป็น LINE Master
ถูกต้อง
และผู้คุมกฎไลน์ในห้องพวกเราค่ะ
ครับ
ครับ
เรามีสมาชิกในไลน์ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยเกือบ500 คน
โอ้โห
ส่วนใหญ่เป็นเพื่อนร่วมรุ่นและชวนเพื่อนๆมา
ครับ
เพิ่มกันอยู่กันเยอะขนาดนี้ครับ ต้องมีกฎนะคะ เราจะมีการปรับ สำหรับผู้ที่ทำผิดกฎ
ถูกต้อง
1. พิมพ์ไม่คิดปรับ270 บาท
โอ้โห
คือพวกพิมพ์ไม่คิดนี่มีจริงๆไม่รู้ได้ยินอะไรมาจากไหนมาไม่รู้เอาเลยไม่ได้ต้องคิด
พิมพ์ไม่ แล้วมันต้อง 500 คนอ่ะ
ส่งให้เพื่อนไม่ได้เกิดเขาเชื่อตามอ่ะ
ไม่ได้ นะครับ2โพสต์ไร้สาระปรับ160 บาท
โอ้โห
โอ้เยอะนะ
นี่มันติ้งขึ้นมามันรำคาญขนาดไหนอ่ะ
นึกอยากจะโพสต์แล้วก็โพสต์
ไร้สาระไม่เอา
นะ3ถ่ายรูปแลบลิ้นปรับ250 บาท
ไม่เอาเลย
คือแบบมาถึงแล้วอะ
มานึกออกไหมมีพวกเซลฟี่อ่ะ ไม่เอาไม่อยากดู
เท่าไหร่ให้เท่าไหร่อู้เยอะ
250เนี่ยณวัฒน์โดนคนแรก
เปลี่ย
ว้าย
เลยณวัฒน์อ่ะ
นรูปโปรไฟล์บ่อยปรับ80 บาท
อันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่
อ๋อเพราะว่าไทม์ไลน์มันขึ้น
โชว์อึมปรับ400 บาท
แม่ โชว์อื่นนี่
ยังไง
ใช่
400
ปรับ 400
ใช่ปรับ400
เดี๋ยวเอาเงินไป
โพสต์ต่อเนื่องไม่หยุดเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ลงปรับ300 บาท
ให้คนอื่นเขาบ้าง
โพสต์ซ้ำเป็นประจำปรับ200 บาท
โอ้โหพวกนี้ผมคิดผิดเลยถ้าโพสต์ซ้ำผมควรจะปรับ 2,000 มีเพื่อนผมอยู่คนหนึ่ง
ทำไม
ตื่นเต้นมันและหัวข้อเรื่องมันจะเขียนมาไงเอาเข้ามาตื่นเต้นมากอ่านเดี๋ยวนี้มันโพสต์มา3ที
ครับ
แบบนี้เหรอ
อันเดิมอันเดิมตื่นเต้นมากอ่านเดี๋ยวนี้
กดผิดกดมาบ่อย
ด่ากันเถียงกันปรับ500 บาท
ไม่เอาไม่เอา
สุดท้ายนี้ ถ่ายรูปกับข้าวก่อนกินทุกมื้อให้ออกจากไลน์โดยทันที บอกเลยว่าถ้ามีข้อนี้นะครับแล้วโดนออกจากไลน์กรุ๊ปคุณจะไม่เหลือใครเลย
เพราะว่า
เพราะมนุษย์ทุกวันนี้ก่อนจะกินอะไรก็ต้องถ่ายลงเฟซ
ไม่แล้วจริงๆมันเป็นอาชีพพวกผมด้วยผมเองอยากจะให้ใครรู้ว่าอะไรที่ไหนอร่อยไงแล้วถ้าเกิดว่าผมกินกันจนเสร็จเละเทะแล้วแล้วถ่ายเอาไหม
ครับ
ค่ะ
ผมก็ต้องถ่ายก่อนกินดิ
เอ๊ะเดี๋ยวคุณพูดเหมือนคุณอยู่ในไลน์กรุ๊ปนี้เลย คุณพูดเหมือนคุณอยู่ใน
ที่แกโพสต์ภาพโป๊ฉันยังไม่ว่าเลย400ฉันไม่ได้ปรับแกซะหน่อยฉันจะบอกแกตรงๆฉันเชียร์แกด้วยซ้ำ
หรือไม่ก็ โพสต์บ่อยๆเดี๋ยวไอ้400เดี๋ยวฉันจ่ายให้เอง
เขาถามอะไรมาเนี่ยถามว่า
เอาถามว่าอะไร
เขาบอกว่า
มีคนบอกว่ากินน้ำตาลเยอะๆจะดีหรือไม่ดีกินอย่างไรถึง
อ๋อ บริโภคอย่างไรถึงจะเป็นประโยชน์
เป็นประโยชน์และปลอดภัยต่อร่างกายนะครับมาเลยครับเราไปศึกษามาเรียบร้อยนะครับ
โอเค คุณณวัฒน์เชิญเลยครับ
ครับ
ข้อแนะนำในการบริโภคน้ำตาล
อันนี้
น้ำตาลเป็นสารที่ให้ความหวานที่มีประโยชน์ต่อร่างกายด้านการให้พลังงานนะครับ
โอ้ เอาไปเร็วๆเลย
โดยเฉพาะ กลูโคสนะครับมีหน้าที่สำคัญในการให้พลังงานแก่สมองช่วยกระตุ้นการหลั่งของสารเคมีในสมองทำให้สดชื่นอารมณ์ดีครับน้ำตาลให้พลังงานแต่ไม่ให้คุณค่าทางโภชนาการคนส่วนใหญ่ได้รับน้ำตาลจากธรรมชาติมากเกินพอความต้องการของร่างกายอยู่แล้ว
ใช่
นะครับจากอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตที่กินอยู่ทุกวันนั่นแหละครับ
อืม
การกินน้ำตาลมากเกินไปจะส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวครับโดยปัญหาสุขภาพอย่างแรกคือฟันผุ
อืม
ทั้งนี้เพราะน้ำตาลเป็นอาหารที่เป็นที่อาหารของแบคทีเรียในช่องปากทำให้เกิดฟันผุนั่นเอง นอกจากนี้นะครับน้ำตาลปริมาณมากเมื่อเข้าสู่ร่างกายนะครับจะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นไขมันสะสมอยู่ตามเนื้อเยื่อไขมันผนังหลอดเลือดและส่วนต่างๆของร่างกายทำให้เกิดโรคอ้วนซึ่งเป็นสาเหตุสู่โรคร้ายแรงนานาชนิดได้นะครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีส่วนทำให้เกิดโรคเบาหวานประเภทที่2ที่เกิดจากการดื้อต่ออินซูลินโรคหัวใจและหลอดเลือดตีบโรคไขข้อเสื่อมนะครับ องค์กรอนามัยโลกนะครับได้กำหนดให้ปริมาณน้ำตาลไม่ควรเกิน10%ของปริมาณพลังงานที่ได้รับใน 1 วันครับแนะนำนะครับปริมาณน้ำตาลสำหรับประชาชนหรือประชากรทั่วไปนะครับคือประมาณ
โดยทั่วๆไป
6 ช้อนชาหรือ 24 กรัมต่อ 1 วันนะครับ
หมายถึงใน1วันเนี่ยถ้าเฉลี่ยทั้งหมดก็คือทานได้ประมาณ6ช้อนชา
ใช่ครับ
ห้ามกินเกิน
ห้ามเกิน
ถ้า
เพราะว่าเราได้รับปริมาณน้ำตาลจากสารอาหารอื่นอยู่แล้ว
ถูกต้องพวกคาร์โบไฮเดรตซึ่งเราได้รับอยู่แล้วนะครับหากใครที่ติดหวานนะครับค่อยๆลดปริมาณน้ำตาลให้น้อยลงจากเดิมนะครับใน
ใช่ ติด
1 วันโดยทำอย่างค่อยเป็นค่อยไปเพราะหากงดเลยอาจจะทำให้เกิดอาการอย่างเช่นคนเขาเรียกว่าอยากของหวานอยากกินหวานหวานก็จะไม่ดีต่อร่างกายเช่นเดียวกันนะครับข้อแนะนำอย่างอื่นนะครับหันมากินผลไม้นะครับโดยไม่ต้องจิ้มเกลือน้ำตาลบางคนทานผลไม้ก็จิ้มเกลือน้ำตาลเข้าไปอีกนะครับเป็นการเพิ่มนะเพราะฉะนั้นอย่าไปจิ้มลดอาหารประเภทน้ำอัดลมเครื่องดื่มที่มีรสหวานต่างๆเลือกใช้นะครับสารที่ให้ความหวานแทนน้ำตาลบ้างในบางกรณีและที่สำคัญออกกำลังกายเพื่อช่วยให้เกิดการเผาผลาญน้ำตาลส่วนเกินได้อีกวิธีหนึ่งนะครับที่ได้ผลนั่นก็คือการอ่านฉลากโภชนาการเพราะฉลากจะบอกให้ทราบถึงปริมาณที่แน่นอนของน้ำตาลในผลิตภัณฑ์ทำให้เราสามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับเพราะว่าน้ำตาล
ใช่
4 กรัมเท่ากับ 1 ช้อนชาถ้าฉลากเขียนไว้ว่ามีปริมาณน้ำตาล 20 กรัมนั่นเท่ากับว่าเรารับประทานน้ำตาลไปถึง 5 ช้อนชา
5 ช้อนชา
นะครับน้ำตาลจะไม่ก่อให้เกิดโทษหากรู้จักกินแต่น้อยเท่าที่จำเป็นนะครับขอบคุณข้อมูลดีๆทั้งหมดจากมูลนิธิหมอชาวบ้านครับ
สรุปกันอีกครั้งง่ายๆเลยน้ำตาลเป็นของให้พลังงานนะครับ
ครับ
ไม่ใช่อาหารนะฮะไม่ใช่ของที่กินเข้าไปแล้วมันจะเกิดประโยชน์อะไรนักหนา
ครับ
ครับ
และจริงๆแล้วในพืชผักผลไม้หรือในอาหารที่เรากินอยู่ทุกๆวันนี้มันมีอยู่แล้ว
มันมีอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าใครก็ตามที่ยังบริโภคน้ำตาลอยู่เขาจึงแนะนำว่าไม่ควรจะบริโภคเกิน6ช้อนชาต่อวันเพราะถือว่าน้ำตาลที่มันอยู่ในอาหารที่ท่านได้รับเนี่ยมารวมกับไอ้6ช้อนชานี้ก็ยังพอดีพอดีอยู่แต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งท่านเป็นคนทานกาแฟวันละสัก3แก้ว
ครับ ครับผม ครับ
นะครับแล้วเติมน้ำตาลครั้งละ 2ช้อน
2 ช้อนสมมุติ
หมดแล้ว
หมดทั้งวัน
ห้ามกินน้ำอัดลมห้ามกินไอ้โน่นห้ามกินไอ้นี่อีก
โอ้ย
เพราะฉะนั้นตายแน่นอน
ครับ
วันนั้นหนู
ตายแน่นอนยะถาวริมา
ยัง
โอ้โหพี่ตึก
เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดใครรู้ว่าติดหวานก็ค่อยลดลงอย่างเช่นเคยใส่2ช้อนก็ประมาณสัก1ช้อนลองลดทีละนิดทีละหน่อย
พี่ครับพอดีว่ามีเพื่อนๆส่ง SMS มาอย่างคนมีความรักเนี่ยเขาต้องลดระดับความรักลงไหมฮะเพราะว่า
ไม่เกี่ยวครับนั่นน้ำตาลนะน้ำตาลนะเรื่องความหวานคนละหวานนี่ครับท่านผู้ชมครับช่วยกรุณาดูหน้าโก๊ะตี๋หน่อย
ฮะ ครับ
ยะถาวริมหา พักสักครู่เพราะสิ่งที่น่าสนใจก่อน เดี๋ยวพบกัน
ตายแน่กินอย่างเงี้ย
โอ้ย
ตายตาย
เดี๋ยวพบกันช่วงต่อไปของรายการ
ตายแน่
ขำก็ตายตะคำก็ตายฝรั่งแข็งท้อง
เฮ้ยฝรั่งจิ้มหน่อยจิ้มน้ำตาลหน่อย
ตานิดหนึ่งตาย
โอ้ตายแน่พักสักครู่เดียวครับ ยำหมูย่างอบน้ำผึ้งครับ
ความเข้มข้นของไอ้เจ้าหมูที่ไปหมักน้ำผึ้งมันส่งกลิ่นหมูให้หอมมากครับ
อร่อยสุดๆที่ออก
อันนี้เป็นน้ำผึ้งโอ๊ยโอ๊ยเข้าไม่ได้
ทำไมครับ
พึ่งไม่ได้ ทำไม
มีประกาศอยู่ครับผมเข้าไม่ได้
ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับ สวัสดี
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 ครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง
ครับ
YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมาเลย
สับตะไคร้เหรอ สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน